Being different คือแตกต่าง และในความหมายอีกนิยามหนึ่งก็คือว่าความแตกต่างนั้นคือความพิเศษ จะมีพ่อสักกี่คนที่มีผมยาวแบบพ่อ มีพ่อสักกี่คนที่สวยแบบพ่อ <laughs> มีพ่อสักกี่คนที่เคยเป็นผู้ชาย และทำหน้าที่ของผู้ชาย และเป็นกลับมาเป็นผู้หญิง น้องก็ได้เห็นพ่อทั้งตอนที่เป็นผู้ชายและเป็นผู้หญิง เราจะคุยกับเขาแบบนี้คือให้เขามีความรู้สึกภูมิใจกับสิ่งที่เราเป็น สำหรับพอลีนถึงแม้จะเป็นผู้หญิงข้ามเพศ หรือมีสำนึกที่เป็นผู้หญิง แต่ ในการที่เราข้ามเพศมาในวัย 40 กว่าๆแล้วเราก็มีลูกอยู่ 2 คนนะครับเพราะฉะนั้นนิยามของพอลีนไม่ได้เปลี่ยนแปลงกับครอบครัวกับลูก ก็ยังคงเป็นพ่อสำหรับเขาก็รู้สึกว่ามีความสุขแล้วก็ภูมิใจในการเป็นพ่อ <laughs> การที่เราเป็นพ่อก็เป็นการให้เกียรติคุณแม่ตัวจริง ไม่ใช่แค่ชื่อเรียกแต่เป็นความเป็นแม่มันคือทุกอย่างมันคือการเป็นแม่คือ 24 ชั่วโมงไม่มีวันหยุดเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่และมหัศจรรย์มากเพราะฉะนั้นพอลีนก็ยังสามารถที่จะเป็นผู้หญิงได้แต่ก็ยังไม่สามารถที่จะเป็นคุณแม่จริงๆได้ ก็ยังภูมิใจกับการเป็นพ่ออยู่ครับ การเป็นพ่อของพอลีนคือส่งเสริมในจุดที่เขาชอบ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม แล้วทำให้มันโดดเด่นขึ้นมา ถึงแม้บางเรื่องสังคมอาจจะมองว่าเป็นปมด้อยหรือเป็นจุดอ่อน แต่พอลีนคิดว่าการที่เราไม่กลัวจุดอ่อนหรือการที่เราไม่ต้องปกปิดจุดอ่อนของเราเนี่ยมันทำให้จุดเด่น จุดแข็งของเราออกมา ศักยภาพของเราจะออกมาได้เต็มที่ ที่สำคัญคือเรามีหน้าที่ที่จะพูดคุยเรื่องดีๆ เรื่องที่เป็นบวก ถ้าเราเป็นผู้ปกครองเป็นพ่อหน้าที่ของเราคือทำไงก็ได้ให้เขาหัวเราะให้มากที่สุด <laughs> นะครับให้เขามีความสุขกับโมเมนต์กับช่วงเวลาที่อยู่ด้วยกันให้มากที่สุด แค่นี้เองมันก็ทำให้เวลาที่เราจะตักเตือนหรือที่เราจะพูดในเรื่องที่เป็นเรื่องซีเรียสจริงๆเนี่ย เขาจะเปิดใจรับฟังมากกว่าที่ดุเขาตลอดเวลาหรือสั่งให้เขาทำนู่นทำนี่ตลอดเวลา
วิธีการเลี้ยงลูกแบบฉบับคุณโพลีน
ใช่ครับ <laughs> ใช่ครับน้อยครั้งมากที่จะไปบอกเขาว่าอันนี้ไม่ดีอันนี้ไม่ควรทำเราจะไม่ไปตำหนิเขาในจุดที่เขาทำแต่เราจะบอกว่าถ้าเขาทำอีกแบบหนึ่งเนี่ยมันจะดีกว่าหรือเปล่าลองดูไหมให้เขาทดลองด้วยตัวเองก็จะไม่ดุไม่ใช่อารมณ์เป็นการที่ปล่อยให้เขาเป็นตัวของตัวเองแล้วผลลัพธ์มันดีมากเขาไว้ใจเราถ้าเขาทำอะไรแล้วไม่เข้าตาเราไปหมดเราดุไปหมดเนี่ยต่อไปเขาก็ไม่อยากทำให้เราเห็นเขาไปแอบทำหรือว่าเขาก็ไม่บอกเรา ยกตัวอย่างเช่นพอลินจะสร้างเกราะคุ้มกันภูมิคุ้มกันให้เขาตอนที่พอลินรู้ว่าพอลินจริงๆแล้วเกิดมาด้วยจิตใจที่เป็นผู้หญิงและพอลินต้องข้ามเพศเราก็จะเป็นห่วงในสังคมของเขาว่าจะมองเราอย่างไงแล้วมันก็มีผลจะมีผลกับเขายังไงพอลินก็เลยใช้วิธีที่เรียกว่าเปลี่ยนมุมมองของเด็กพอพอลินข้ามเพศมาเนี่ยพอลินก็แกล้งคุยว่าน้องว่าพ่อแปลกประหลาดไหมเขาก็ไม่แปลกประหลาดแต่พ่อจะบอกว่าถ้ามีคนบอกว่าพ่อแปลกประหลาดนะน้องต้องบอกว่าพ่อเป็นคนพิเศษคือ being different คือแตกต่างและในความหมายอีกนิยามหนึ่งก็คือว่าความแตกต่างนั้นคือความพิเศษจะมีพ่อสักกี่คนที่มีผมยาวแบบพ่อมีพ่อสักกี่คนที่สวยแบบพ่อ <laughs> มีพ่อสักกี่คนที่เคยเป็นผู้ชายและทำหน้าที่ของผู้ชายและเป็นกลับมาเป็นผู้หญิงน้องก็ได้เห็นพ่อทั้งตอนที่เป็นผู้ชายและเป็นผู้หญิงเราจะคุยกับเขาแบบนี้คือให้เขามีความรู้สึกภูมิใจกับสิ่งที่เราเป็นและในขณะเดียวกันในเมื่อเขาให้เกียรติในเรื่องส่วนตัวของเราเราก็ให้เกียรติในเรื่องส่วนตัวของเขาคือเขาอยากจะเป็นอะไรเขาอยากจะเล่นโทรศัพท์เขาอยากจะเล่นเกมในโทรศัพท์หรือเล่นแอปเป็นเวลานานๆเราก็บอกว่าโอเคลูกแต่ว่าประมาณสักชั่วโมงหนึ่งพักสายตาแป๊บหนึ่งแค่นั้นเองคือเป็นห่วงสุขภาพนะเดี๋ยวตามันสายตาไม่ดีแต่ว่าเล่นไปเลยคือเราจะไม่ไปห้ามเขาเพราะว่าในยุคของเขาในโลกปัจจุบันในโลกอนาคตมันเป็นโลกของเขาไม่มีใครมาท้าแข่งเล่นลูกหินหรือหมากเก็บกับเขาแล้วเพราะฉะนั้นเราเป็นผู้ใหญ่เราต้องเข้าใจเขาว่าเนี่ยแหละคือสิ่งที่เขาจะเอาไปคุยกับเพื่อนได้ว่าเขาเล่นเกมอันนี้ว่าเขาเล่นแอปพลิเคชันอันนี้ว่าแบบว่าตัดต่อวิดีโอแบบนี้ได้แล้วนะเล่น TikTok แบบนี้ได้แล้วนะนี่คือโลกของเขาเราก็เลยมีความรู้สึก take it easy ง่ายๆกับความเป็นเขาเพราะนั่นคือเรื่องส่วนตัวของเขาเขาให้เกียรติในเรื่องส่วนตัวของเราซึ่งนี้เป็นสิ่งที่พอลินรู้สึกภูมิใจกับการที่เราเคารพซึ่งกันและกันคือมันมีมิติที่พิเศษกับความเป็นพ่อแบบพอลินบางทีเขาก็ซื้อลิปสติกมาฝากบางทีเขาก็ไปทำคิดค้นวิธีการทำแป้งรองพื้นมาให้เราใช้หรือว่าบางทีก็ไปเอากาแฟมาแล้วก็ผสมกับไอ้นู่นนั้นนั่นนี่นั่นนี่แล้วก็มาทำเป็นที่หมักหน้าให้เราแล้วก็บอกพ่อใช้หรือยังพ่อใช้อะไรอย่างเงี้ยคือสำหรับเรามันคือสิ่งที่วิเศษมาก ในการที่เราเป็นพ่อในอีกมิติหนึ่งคือหลายคนบอกว่าพ่อแม่ยังไงก็มองลูกเป็นเด็กตลอดเวลาแต่สำหรับพอลินไม่พอลินมองเขาเป็นผู้ใหญ่ตั้งแต่เขาเกิดแล้วคือเวลาคุยกับเขาก็จะไม่คุยแบบเด็กเพราะว่าเด็กจริงๆอ่ะเขามีสำนึกที่เป็นผู้ใหญ่ตั้งแต่เกิดเพียงแต่ว่าเขาสื่อสารออกมาแบบผู้ใหญ่ไม่ได้น้ำเสียงเขาพูดไม่ชัดกล้ามเนื้อเขายังไม่เหมือนเราเขาจึงสื่อสารในแบบที่เรามองว่าเป็นเด็กๆแต่จริงๆสมองเขามันเป็นผู้ใหญ่ตั้งแต่เกิดเขามี character ของเขาตั้งแต่เกิดดังนั้นพอลินก็เลยก็จะว่าถ้าจะบอกเขาก็คือว่าไม่ต้องกังวลเรื่องอะไรทั้งสิ้นไม่ต้องกังวลทุกเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคนอื่นเรื่องของตัวเองอยากให้เขาเข้มแข็งแล้วก็เดินในจุดที่เขาต้องการจะเดิน อย่างลูกคนโตโตแล้วนะคะอายุ 20 กว่า 25 26 แล้วเขามีโลกของเขาแล้วมีชีวิตของเขาทำงานแล้วอย่างลูกคนโตใช้ชีวิตกับเราในตอนที่เราเป็นผู้ชายเราก็จะเป็นแบบอย่างสำหรับการเป็นลูกผู้ชายจริงๆให้กับเขาเหมือนอย่างที่เราเคยคุยกันว่าถ้ามีใครมาล้อเลียนว่าพ่อเนี่ยเป็นแบบนี้เป็นผู้หญิงข้ามเพศไม่เหมือนคนอื่นเขาจะย้อนถามว่าแล้วพ่อคุณน่ะเป็นผู้ชายเท่าพ่อเราหรือเปล่าเป็นแมนเท่าพ่อเราหรือเปล่าถ้าใครจะมาเถียงในเรื่องความเป็นแมนพอลินคิดว่าพอลินไม่แพ้ใคร <laughs> ในเรื่องความเป็นแมน สิ่งที่จะเชื่อมโยงความรู้สึกกันก็คือเล่าเรื่องเก่าๆเล่าเรื่องตอนที่เขาเกิดที่โรงพยาบาลนั้นโรงพยาบาลนี้แล้วก็จะเล่าเป็นมุกตลกคือเล่าเป็นเรื่องเป็นตุเป็นตา <laughs> แล้วเขาก็จะฟังทุกครั้งเขาก็จะฟังแบบหัวเราะตั้งใจฟังกว่าจะไปหาน้องที่ห้องคลอดได้นี่นะพ่อต้องผ่านอุปสรรคเยอะแยะเลยนะอะไรเงี้ยเล่าให้ฟังอันนี้จุดเชื่อมโยงพอเล่าทีไรเขาก็ตลกทุกครั้งบางทีเขาเศร้าเขาจะไม่บอกเราเขาจะหน้ามุ่ยแล้วเขาจะไม่บอกว่าเพราะอะไรมีอยู่ครั้งหนึ่งพอลินไลฟ์สดแล้วมีคอมเมนต์ในที่เขียนมาว่าเด็กดื้อน้องเพลงดื้อจังเขาก็เงียบไปเลยเขาซึมมากแต่เขาก็ไม่บอกเราว่าเพราะอะไรแต่เรารู้สึกว่าอ๋อน่าจะเป็นคอมเมนต์ใน Facebook ที่ตอนที่เราไลฟ์สดกับเขาแล้วเราก็ใช้วิธีเปิดเพลงแล้วก็เต้นรำกันเต้นรำเหมือนเราเป็นผู้ชายเขาเป็นผู้หญิงแล้วก็คือเราเคยทำแบบนั้นเขากับเขาตั้งแต่เด็กแล้วเขาชอบจับเขาหมุนเต้นกันแบบว่าไม่ได้มีสเต็ปอะไรแบบลีลาหรอกเขาก็เต้นไปก็ร้องไห้ไปสักพักก็หัวเราะพยายามจะฟื้นฟูจิตใจให้เขาเป็นปกติทุกครั้งที่ทำเขาก็จะชอบแล้วเขาก็จะเชื่อมโยงกับความเป็นพ่อที่เราเคยเป็นเพราะฉะนั้นทำให้ความเป็นพ่อของเรายังคงเดินต่อไปโดยที่เหมือนเดิมและมีสิ่งใหม่ๆมาในเรื่องของจริตความเป็นผู้หญิง <laughs> เขาก็ยังชื่นชอบอยู่บางทีก็มีล้อเลียนเวลาเราทำหน้าตลกเขาจะไม่กลัวที่จะหยอกล้อกันเพราะว่าเขารู้ว่าเราจะไม่ดุเขาแน่ๆตอนนี้9 ขวบก็จะขึ้นป.4 โดยเฉพาะว่าเรื่องเพศเนี่ยมันทำให้เราทลายความอึดอัดทลายความกลัวทุกอย่างได้ถึงแม้ไม่ได้บอกกับลูกตรงๆแต่พอลินคิดว่าลูกจะสื่อได้ว่าเรามีความสุขและเป็นตัวของตัวเองมากกว่าเดิมสำหรับพอลินจะปลูกฝังเขาว่าเรื่องเพศมันเป็นเรื่องที่สำคัญน้อยกว่าการเป็นมนุษย์และการเป็นตัวของตัวเองเรามีหน้าที่ทำให้เขาไว้วางใจและถ้าเขาสงสัยเขาจะถามเราเองอยากจะให้ครอบครัวเข้าใจกันมากขึ้นว่าเรื่องของใครก็เรื่องของคนนั้นแม้จะเป็นครอบครัวเดียวกันความเป็นตัวของเขาเนี่ยมันมีค่ามากกว่าทรัพย์สมบัติที่เราจะให้เขาอีกอย่างพอลีนเนี่ยยอมแลกกับหน้าที่การงานหรือสังคมที่เคยมีมาเพื่อที่จะเป็นตัวของตัวเองเพราะสำหรับพอลีนมันคุ้มค่ามากมันคุ้มค่ามากกว่ารถยี่ห้อนั้นยี่ห้อนี้หรือบ้านหลังใหญ่โตการที่เราได้เป็นตัวเองมันคือสมบัติที่ล้ำค่าที่สุด ก็อยากจะบอกว่าต้องขอบคุณนะลูกๆมากเลยนะคะที่ให้เกียรติกับพ่อคนนี้ที่ได้เป็นตัวของตัวเอง มันมีค่ามากแล้วก็อยากจะให้ลูกเชื่อมั่น ในศักยภาพและความเป็นตัวของตัวเองไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเรียนหน้าที่การงานสิ่งที่เราชอบเพื่อนที่เราชอบคนที่เรารักไม่ต้องไปกังวลไม่ต้องไปปิดบังจุดที่คนเขามองว่าเป็นจุดอ่อนหรือปมด้อยเพราะว่าถ้าเราไม่เปิดเผยจุดอ่อนหรือปมด้อยของเราออกมาเนี่ยจุดเด่นของเราก็จะไม่ออกมาเราก็จะเป็นคนที่ใจคอคับแคบปิดตัวเองแล้วก็ไม่เคารพตัวเองซึ่งการไม่เคารพตัวเองนั้นมันเป็นอันตรายมากสำหรับชีวิตของเราอยากให้ลูกๆทุกคน เคารพตัวเองให้มากๆแล้วก็รักตัวเองให้มากๆจนกระทั่งความรักมันล้นจนสามารถแบ่งให้กับคนอื่นได้นะคะ